ทำไมเวลาเราเครียดหรือคิดเยอะมากทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนไม่ค่อยหิวข้าวนะครับก็เวลาเราเครียดนะฮะระบบร่างกายจะถูกกระตุ้นขึ้นมาเรียกว่า stress response system นะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยทำงานไวขึ้นนะครับซึ่งจากสมองเนี่ยมันก็จะมีเส้นประสาทที่มาควบคุมส่วนของทางเดินอาหารอยู่นะครับมันก็สามารถควบคุมการบีบตัวการปล่อยน้ำย่อยของทางเดินอาหารได้ใช่ไหมฮะและตัวทางเดินอาหารเองจริงๆมันก็จะมีสิ่งที่ขึ้นไปควบคุมสมองได้เช่นกันเรียกว่า brain gut axis นะครับซึ่งหกเหตุผลนะฮะที่ทำให้เวลาเครียดเนี่ยถึงไม่ค่อยหิวข้าวท้องไส้ปั่นป่วนได้นะครับก็ดังนี้นะฮะข้อแรกนะครับก็คือว่าเวลาที่เครียดนะฮะตัวการบีบตัวของลำไส้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าบีบตัวมากขึ้นนะฮะก็ทำให้มีการท้องเสียได้บีบตัวลดลงนะฮะก็ทำให้มีการท้องอืดได้นะครับอย่างที่สองคือความไวของการถูกขยายของทางเดินอาหารเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะไวมากขึ้นพอมันไวมากขึ้นนะครับอาหารมีนิดเดียวแต่ทำให้คุณมีการแน่นท้องท้องอืดได้แล้วอย่างที่สามนะครับมันเปลี่ยนแปลงเรื่องของการหลั่งน้ำย่อยในร่างกายเวลาเครียดน้ำย่อยจะไหลหลั่งมากขึ้นก็ทำให้คุณมีอาการปวดท้องกระเพาะได้นะครับอย่างที่สี่นะครับตัวความเครียดเนี่ยทำให้ช่องว่างระหว่างเซลล์ของทางเดินอาหารเนี่ยมันถูกเปิดออกมานะฮะสารอาหารที่ย่อยอยู่เนี่ยมันก็เข้าไปในเส้นเลือดได้ทำให้เกิดภาวะเรียกว่า leaky gut หรือลำไส้รั่วได้ก็มีผลเพิ่มการอักเสบในร่างกายก็ทำให้คุณมีการท้องอืดได้นะครับอย่างต่อไปอย่างที่ห้านะครับก็คือเวลาเครียดเนี่ยตัวมิวชั้นมิวโคซาซึ่งเป็นชั้นดูดซึมอาหารของตัวผนังลำไส้เนี่ยนะฮะมันจะงอกใหม่ได้ช้าลงนะฮะมันดูดซึมได้แย่ลงนะครับก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ท้องอืดได้เช่นกันนะครับอย่างที่หกเนี่ยความเครียดเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้นะครับทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้และทำให้เกิดอาการท้องอืดปวดท้องมวนท้องได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหกเหตุผลนะครับที่ปกติเราจะใช้อธิบายว่าทำไมความเครียดถึงเกี่ยวข้องกับโรคของทางเดินอาหารนะครับเช่นโรคอะไรบ้างโรคลำไส้แปรปรวนหรือ ไอ บี เอส โรคลำไส้อักเสบหรือ ไอ บี ดี นะฮะโรคแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าแม้แต่โรคกรดไหลย้อนก็ตามก็เกี่ยวข้องกับความเครียดทั้งหมดนะครับซึ่งถามว่าจะจัดการยังไงนะฮะก็เป็นการจัดการความเครียดนะฮะมีอะไรบ้างออกกำลังกายฝึกสติฝึกหายใจนะครับก็จะช่วยทำให้พวกความเครียดที่มีผลต่อเรื่องของทางเดินอาหารเนี่ยเบาลงไปได้ครับ